เฮ้ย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  oh my god what the fuck แล้วมึงมาจริงเหรอเนี่ยเฮ้ยอุ้ย อุ้ย เชี่ยอะไรวะเนี่ยอันนี้คืออะไรเนี่ยอะไรวะยันเหรอเฮ้ยเฮ้ยน้อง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 ใจเย็นก่อนน้อง และในที่สุดแกนหินบะเซาชิ้นสุดท้ายที่กูจะเสร็จ quest ไอเชี่ยนี่มันก็ได้มาถึงจะได้อะไรวะอันนี้แร่เหี้ยเนี่ยแล้วก็สำเร็จว้าวแร่อะไรวะเนี่ยได้เงินมาเอ่อตะกี้เท่าไหร่วะสี่พันเหรอสี่พันหรือสามพันวะตอนนี้ผมก็มีเงิน สามหมื่น นะฮะพร้อมกับอัปเดตที่มันอัปเดตใหม่มานะครับโลกสามอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยดีกว่าโลกสามใช้เวลเจ็ดสิบนะฮะกูคงจะไปได้ไอ้เหี้ยกูเวลแค่ยี่สิบเจ็ดกูไม่ได้เล่นเลยเนี่ยตอนเนี้ยโอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมาดูในกระเป๋าเราหน่อยนะครับกระเป๋าผมมีผมมีกล้วยสามสิบอันเอาไปแลกกับไอ้ลิงนั่นได้แล้วนะฮะไอ้ลิงมันอยู่ไหนของมันวะไม่มีวะหรือว่าเกาะนั้นวะนี่ไงใช่ไหมเนี่ยนี่ไงมั้งฉันช่วยคุณได้ไหมว่า เอาสามสิบอันไปเลยกูได้มาแล้วกล้วยแตง ว้าวได้เงินมาเท่าไหร่หมื่นหนึ่งเหรอไม่ใช่หมื่นห้าหรอวะกูโดนหลอกเหรอวะเออไม่เป็นไรเรามีเงินสี่หมื่นนะฮะผมไปซื้ออะไรดีหรือว่าผมจะทำการเก็บรอไว้เลยเพื่อซื้อไอ้เพียกอันนี้หรือว่าผมจะซื้อไอ้ไทเทเนียมหรือจะซื้อนี้ดีวะมีใครรู้บ้างครับผมควรเลือกซื้อไหนดีไม่ค่อยเห็นมีใครซื้อนี้เลยอ่าอันนี้มาแล้วกันมาเรียบร้อยครับได้มาแล้วนะขุดเร็วเหมือนกันนะขอดู stat อีกรอบมันไม่มีบอกหรอว่าว่าขุดเร็วเท่าไหร่ไม่มีบอกก็ช่างมันนะน้ำยาสุขภาพหรือว่าน้ำยาความเร็วอ่ะเอามาเอามามามาผมจะลองไปขุดแร่ดูนะครับว่ามันว่าเราจะได้แร่อะไรนะฮะใช่ขอขายนี้ เจ็ดพัน โอเค thank you มาก bro ตอนนี้ผมก็ไปอัปเกรดดาบมาใหม่นะเป็นไงใช้ลูกตาคาร์ฟเลยนะไอเชี่ยเป็นดาบคาตานะนะฮะอืมขุดเร็วไหม เร็วไหมเนี่ยเฮ้ยก็เร็วอยู่นะเร็วเอาเรื่องอะเนี่ยเร็วไหมไม่รู้ครับมึงดูดิอืดจัดอะไหนเฮียโอเคไม่เป็นไรเราน่าจะรับได้อย่างน้อยก็น่าจะดีกว่าแหละมั้งโอ้โหมีสองอันแบบนี้แหละกูชอบเลยขุดทีเดียวได้แบบ two in one นะเออเชี่ยเชี่ยตัวเชี่ยอะไรวะนะเฮ้ยมึงใช้เวทด้วยเหรอวะเฮ้ยมึงก็มาดิวะเหมือนกูกลัวไอ้เชี่ยเวทเหรอสัตว์เวทอะไรวะน่ะโอ้ยเชี่ยแรงจังวะมึงเผาแรงจังอะมึงมาเหอะมึงไม่มึงสู้ระยะประชิดไม่ได้ใช่ไหมไอ้กระจอกเอ้ย หรือมึงจะลากมาหาพ่อมึงเหรอเพื่อนแล้ว quest ไอโลวันแม่งระดับที่สี่แม่งยากชิบหายเลยกูจะพลาดยังไงนะฮะไอโลวัน อ้าวอยู่ๆเลเวลก็ up เฮ้ยกูเลเวลสามสิบแล้วเท่ากับว่าตอนนี้ผมก็จะสามารถเพิ่มช่องสล็อตการใส่เผ่าได้ใช่ไหมใช่เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมก็จะทำการไปสุ่มเผ่าครับท่านผู้ชมมันมีเผ่าใหม่มาด้วยนะฮะในเกมนี้นะครับผมนะเออทุกคนอาจจะรอเวลานี้มานานนะครับผมก็รอเหมือนกันในตอนนั้นใช่ไอ้นักเวทใช่กูต้องการเปลี่ยนเผ่าไอเวนเริ่มใหม่กูขอแบบเผ่ามาเผ่าแบบโกงโกงโหดโหดเทพทูหน่อยอันนี้ ศูนย์จุดหนึ่งเฮ้ยกูมีน้ำยาโชคอยู่นี่หว่านี่น้ำยาโชคดีกูขอใช้หน่อยถึงมันช่วยไหมกูไม่รู้อะแต่กูจะใช้มึงมีปัญหาอะไรปะอ่ะเฮ้ยมันไม่ช่วยเหรอวะทำไมอะทำไมไม่ช่วยวะไม่เอาซอมบี้ได้ไหม bro ขอเผาแบบเทพทูเทพทูหน่อยเพื่อนกูว่าครั้งนี้กูมีดวง ศูนย์จุดหนึ่ง ต้องมาให้กูกูว่าครั้งเนี้ยมึงเอลอีกแล้วเป็นอะไรกับเอลกูไม่อยากเป็นเอลน้องอ่ะ ศูนย์จุดหนึ่ง กูขอแบบมึงผ่านตากูมาก็ได้อะก็ผ่านตามานิดหนึ่งกูก็พอใจละแต่เป็นอะไรกับแวมไพร์สองรอบติดแล้วนะกูยังไม่เห็น ศูนย์จุดหนึ่ง ผ่านตากูเลยเนี่ยตอนนี้มันเป็นอะไรวะมันออกยากขนาดนั้นเลยเหรอวะฮะไอ้ ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ย buff มันจะอะไรขนาดนั้นเฮ้ยมึงก็เกินกูเหลือสิบห้าแล้วเนี่ยน้องเอามาเหอะนะ ศูนย์จุดหนึ่ง กูอะสมควรจะครอบครองมึงมากที่สุดละกูเป็นคนที่เหมาะสมกับมึงไว้ ศูนย์จุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นมึงจงมาแทนเทวดาของกูเลยละไอ้เผ่านางฟ้าเฮียนะกูไม่ต้องการกูต้องการมึงไว้ ศูนย์จุดหนึ่ง เข้าใจปะอืมเอลนะฮะเออดีเหมือนกันไอสัตว์คนอีกแล้วกูอยากเป็นคนมั้ง เฮ้ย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  oh my god what the fuck แล้วมึงมาจริงเหรอเนี่ยเฮ้ย oh my god โอ้โห ศูนย์จุดหนึ่ง เอาจริงเหรอเนี่ย ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยวันนี้ดวงดวงมาครับน้องๆครับเป็นไงครับพี่ตึงนะครับนี่ครับนี่ไอ้เหี้ยแล้วมันมาจริงไงแล้วมันมาจริงไงทุกคนนะครับแล้วมันมาจริงนะเอออุ้ย stat คืออะไรวะเนี่ยลบสามห้า dash cooldown อุ้ยคมนะแล้วก็เจ็ดสิบห้า dash เพิ่มระยะ dash เหรอนี่เพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะ dash แล้วนี่คืออะไรไม่รู้นะครับแล้วก็เพิ่ม speed อะไรไม่รู้แล้วก็บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ jump boost แล้วก็อะไรไม่รู้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ attack อุ้ยคมนะอุ้ยอุ้ย boost แม่ง boost โชคด้วยไอ้เชี่ยเว้ยว้าวว้าวเชี่ยมึงดูดิดูดิดูดิเป็นไงเป็นไงเป็นไงทุกคนมีปะทุกคนมีปะผมมียังไงผมมียังไงดวงผมมันดีอะนี่ดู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  dash ยังไกลครับท่านผู้ชมโอ้โหผมนี่ดวงแบบดวงมาไงเออคมวันนี้กูคมกูบอกเลยกูลองใช้ดินี่ อุ้ยตีทีละเจ็ดสิบมีการอัปเกรดนะครับ เป็นไงเป็นไงเป็นไงขอแอคหน่อยนะครับอืม เขาเรียกว่าเด็กเฮอของใหม่นะฮะเออแบบนี้กูกูก็ยังไม่ได้นี่หว่ากูยังไปตีไอ้เฮียนั้นไม่ได้ไอ้เวนกูลองดินี่เพื่อนมึงมีป่ะเพื่อนมึงมีป่ะมึงมีป่ะเนี่ยดูดูมึงดูมึงดูเผ่ากูนะเพื่อนนะมีป่ะมึงมีป่ะกูมีไงเพื่อนอืมอืมอุ้ย เชี่ยอะไรวะตะกี้เกิดอะไรขึ้น What happened ตีมึงมึงมาเหอะนะอ้าวช่องเก็บของเต็มเลขอันนี้ครับผมขายทั้งหมดเลยครับมีไหนอีกไหมอันนี้ได้ทั้งหมดเลยใช่ครับ ห้าพัน ครับตกลงครับกูรวยแล้วครับวันนี้กูค้าของเล่นๆยังได้อะวันนี้ทำไมมันดูจิ๋วจังวะก็มันเป็นมีดไอ้เหี้ยจะให้มันใหญ่ยังไงมีดนี่โอ้โหง่ายอะนะตีอย่างง่ายอะมึงแทบไม่ต้องขยับเมาส์อะเออขอให้มันมาดีแทน Dead Eye นะเหอะ Dead Eye Sword กูอะราคานี่ไม่ค่อยดีแต่ว่าผมอยากรู้ว่า Dead Eye กูจะไหวไหมหรือ Dead Eye ไม่ไหวขวานอย่างละเป็นอะไรกับขวานวะขวานคุณภาพเป็นไงเป็นไงขายได้พันหนึ่งอุ้ยคมนะดีอยู่นะขอลองเทียบ stat กันชัดๆหน่อยความเร็วการโจมตีเอ่ออืมดูเหมือนว่าไอ้นี่กูจะยังดีกว่าแต่เราไม่ลองเราไม่รู้ครับเราจะลองใช้มีดไปสู้กับ monster ดูนะเออผลสรุปคือดาบกูดีกว่านะอืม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 อุ้ย อุ้ย เชี่ยอะไรวะเนี่ยอันนี้คืออะไรเนี่ยอะไรวะยันเหรอเฮ้ยเฮ้ยน้อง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 ใจเย็นก่อนน้องอุ้ยตะกี้เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยว้าวผมไม่เข้าใจอ่ะเพื่อนมึงมีปะมึงมีปะกูมีแล้วเว้ยเพื่อนมามึงมา เฮ้ยเชี่ยมันมันมัน easy อย่างวะ so easy เลยอะเนี่ย อันนี้มันคืออะไรวะ มันคือแบบเนี่ยเนี่ยไอไอไอยันนี่คืออะไรวะ โอเคนะครับ ใครอยากให้ผมมารีวิวเผ่าไอ้นี่เดี๋ยวผมรีวิวให้นะครับ แต่ไม่ใช่วันนี้นะฮะ วันนี้กูไม่รู้ว่าเผ่ามันคืออะไรอะไรยังไงกันแน่นะครับ เออ คลิปนี้ไปละ